ลากออกมาเลย
สวยไหม
ไม่เอาอ่ะพ่อ
สวยไหมน้ำเยอะไหม
น้ำเยอะแต่รังแก่อะ
อ้าวกระเดีย
ดีอยู่แล้ว
นี่ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่พ่อทำคลิป
โอเคพ่อ
อย่าออกอย่าเข้าไป
พี่คิงให้ถือฝักเท้า
อยู่อยู่กับเถ่าตำลึงไงหนู <laughs> อยู่กับเถ่าตำลึง
หนูเอาค้อนให้พี่คิงตัด
ตัดไม่ยากเลยเนาะ
พี่คิงเขาตัดไม่ถนัด
เออ
ต้องช่วยพี่คิงไว้ก่อน
มาสายเลยเราเนี่ย
ตัดเลยพี่ แกอุ้ย เออ
โอ้โหหมดเลยตัวลงน้ำแต่เดี๋ยวมันก็ตายขึ้นได้
เฮ้ยพ่อไม่ใช่หัวน้ำแตก
เออ
มาพี่มามานิดเดียว เรามีรังปะ พ่อเอ้ย
โอ้เขย่าเขย่ากันเขย่ากันเฮ้ยตัวอ่อนก็เยอะนะเขย่าสิ
ขยับอย่างเงี้ย
เออ โอ้โหสวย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 ไหม
จำจำจำ
เฮ้ยรูปหัวใจนี่หว่า
เออดิ
<laughs> รูปหัวใจสวย
พอเร็วๆจะขาดขาดขาด
ไปหัวน้ำดี ไปเลยไปเลยไปเลย
ขาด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  ใส่แม่งเลย
อ่ะเป็นฝูงเลยครับผม
อย่าพูดติดพ่อ
สวัสดีครับ มาเจอผึ้งครับผมกินดอก สึกเพียบเลยเป็นฝูงเลยครับผมนู่นครับ
ตอนนี้
แต่ดูเมื่อกี้มันย้อนกลับหลังครับผม นี่ครับผมเป็นฝูงเลย เนี่ยครับผมมันบินย้อน กลับหลังไปนี่ครับผม
ตูดใหญ่จังเลยอะ
เนี่ยครับผม บินย้อนไปนู่นเลย เดี๋ยวเราขอดูอีกทีครับผม ไปครับผมขอดูตัวแป๊บนึงครับ อ่ะมาตามครับผม บินมานี่ครับผมก็เจอตัวอีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับผมบินไปไหน อ่ะเนี่ยครับผมบินไปนู่นครับผม เดี๋ยวนั่งสลักดู ตัวตรงนี้อีก นะครับผม ว่าบินไปไหน นะครับ ไปครับผมขอดูแป๊บครับ โอ้เจอแล้วครับผม หลังไม่ใหญ่ครับผม นู่นครับผม อ่านี่ครับผม ไปครับผมใช้ได้แล้ว ในที่สุดก็ตามเจอนะครับผม กินไก่ลังครับผม ดอกซื่อใกล้ๆลังก็ไม่กินครับผม ก็ เดินไป มองดูตัวบินไปด้วยครับผม บิน นำหน้าเราไปวุดวุดวุดครับผม ตามง่ายเหมือนพี่พานพูดครับผม แต่เราก็ต้องสังเกตตามอากาศนะครับผม มันจะมีตัวบิน ถ้ามันจะบินเราก็มองตามบนอากาศ มันจะเห็นตัวบินไปบินมาครับผม อีกตัวบินออกจากรังก็บินสวนมานะครับ แล้วก็ไอตัวเข้ารังก็บินออกหน้าเราวิบวิบจะได้ยินเลยครับผม ครับ ก็เจอ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม แต่รู้สึกว่าจะ ใช้ได้เลยครับผมผึ้งรังนี้ นะครับ อยู่กับต้นมะม่วงครับผม ก็ทีแรกไม่แน่ใจรู้ว่ามันไปทางนู้นเลยมานั่งดักดูตัวอีกรอบครับผม เลยเจอนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวขอทำครบไม่ได้ซัดเลยครับผม ไปครับ อ่ะย้อนแสงหน่อยครับ
ดู
อันนี้ผึ้งหลวงนี่แหละครับผมแต่รังมันเล็กครับผม
เฮ้ยพ่อ อย่าไปถ่ายหนูอายครับ
นี่ครับผม หอยโข่ง
อย่าไปถ่ายหนูอาย
นี่ครับรังน้อย
ไม่ได้
ไปเจออีกรังแล้วครับ แต่รังนี้ไม่เอาครับผม
แค่ปล่อยเขาให้โตเลย
ไปครับผมรังเล็ก ไปครับ นู่นเจอมีหมอกเยี่ยวอยู่ด้วยครับผมฝั่งนู้นนู่น เดี๋ยวจะไปซัดครับผมไป
ไปซัดไม่พอเลยฮะ
<laughs> โอ้กล่องหมุดจังวะ
มืดเลยพ่อ
ที่ออกเยี่ยวเมื่อกี้ครับผม ข้ามมาแล้ว หัวน้ำใหญ่ครับผมอยู่ข้างในนู่น ไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผม
พูดเหมือนเฉลียวเลยนะพ่อ
ไปครับ นี่ครับตีแล้วครับผมน้ำ
ล้างขาด
สุดยอดครับผมไป
ล้างขาดอะ
หลังมันอ่อนไม่มีตัวอ่อนไปเอาแต่น้ำไป
ไม่เอาไปตัง ขนมหมื่นนะ
ไปเลย
ไหนเสือพ่อไปไหนแล้วอะ
ไปครับผม
เฮ้ย
อ่ะขึ้นมาแล้วครับผม เหลืออีก วาวกว่า นะครับ ถึงหลัง ไปครับผม ขอ ลุยครับ โอ้เสียท่าเลยครับผม ขึ้นมาถึงหลังแล้วครับผม แก่อีกแล้วครับผม โอ้ย แต่ยังไม่รู้ว่าหัวน้ำจะมีเปล่าครับ เนี่ยครับผม โอ้โห เดี๋ยวขอดูหัวน้ำก่อนครับ แป๊บครับผม เอ้ยทำไมดวงมันอย่างนี้ ตามพึ่งก็เจออย่างนี้ โอ้โห ไม่มีตัวเลยครับ โอ้ยกองสายหน่อยถือเอา ไปเดี๋ยวขอดูน้ำแป๊บครับผม น้ำไม่มีครับผม แก่ด้วยนู่นครับลัง ตัดทิ้งลงไปแล้ว ล้างครับผมนู่นครับ โอ้โห เสียดายครับผม ไม่มี น้ำแล้วไม่มีตัวอ่อนเลย โอ้ย ตามจะตาย ไปครับผม แย่ ใหญ่แต่หัวน้ำไม่มีเลยครับผม โอ้ยไปครับ เหมือนวันนั้นอีกแก้ว
ไม่ไหว
เออ ไป คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์
สวัสดีครับ
กดแชร์ กดติดตามนะครับ นู่นลูกชายคนโตครับผม มาด้วย <laughs> ไปครับผม สวัสดีครับ